สวัสดีครับ ผมเป็นดาว ราไวย์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราไวย์มวยไทยครับ
อยู่ที่
พังงาครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับนิวแสนชัยเคยต่อยเขายัง
ก็ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายครับตีซ้าย
วันนี้มาเจอนิวแสนชัยนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ เออดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
หาดใหญ่ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
สี่สิบครับ
สี่สิบวันนี้ต่อยเวทที่
สี่สิบครับ
เหมือนกัน ถ้าเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็ เออมาเกินครับ
มาเกินประมาณเท่าไหร่ได้
สองขีดครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายด้วยหน่อยร่างกายไฟนี้
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่
ก็
เอาชัยนะกับใครเนาะคุมมากี่กิโล
ก็ ก็ สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบครั้งครับ
คนจังหวัด
พังงา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เป็นดาวเนี่ยครับ
วันนี้เต็มที่นะ ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ไปเดี๋ยว